สรุปผลการปฏิบัติงานและภารกิจสำคัญของจังหวัดสงขลาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญแจกันดอกไม้และของเยี่ยมพระราชทานไปมอบแก่สมาชิกอาสารักษาดินแดนอาสุวรรณปอจิที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดระหว่างปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนคุ้มครองความปลอดภัยครูในพื้นที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองรัตภูมิพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอควนเนียงและโครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองหอยโคงและคลองจำไหลตามพระราชดำริอำเภอคลองหอยโขงจังหวัดสงขลาโอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะสองโครงการซึ่งเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานให้แก่ราษฎรเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำเมื่อได้รับโครงการแล้วควรใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและต้องช่วยกันรักษาให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวสงขลาร่วมพิธีเทศนาธรรมสี่ภาคทั่วไทยครั้งที่สามเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพร้อมรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาการเผยแพร่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อน้อมนำหลักธรรมไปใช้ในการปฏิบัติดำรงชีวิต หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนำส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งทำความสะอาดภายในศูนย์ราชการจังหวัดสงขลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนจิตอาสาร่วมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสะบ้าย้อย อำเภอสะบ้าย้อย พร้อมปลูกต้นไม้และปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันปฐมบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรือนจำกลางสงขลาจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ตามโครงการร่วมใจพักรักสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมุ่งหวังให้กลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์และผู้ก้าวพลาดที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมได้แสดงพลังในการทำความดีในลักษณะที่เป็นงานบริการสาธารณะเพื่อชดเชยความเสียหายที่เคยกระทำกลับสู่สังคม สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการประชาชนนักเรียนร่วมปลูกต้นไม้ในวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ พร้อมด้วยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียงร่วมอัญเชิญพระพุทธสุวรรณคีรีศรีสันเพชรขึ้นประดิษฐานประจำหอพระศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลณ วัดสุวรรณคีรีอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายมหามาพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดโครงการ Life for Life ชีวิตต่อชีวิตเพื่อร่วมรณรงค์จัดหาทุนให้กับกองทุนพัฒนาศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลหาดใหญ่สนับสนุนการจัดหาเครื่องผ่าตัดและสวนหัวใจห้องผ่าตัดรวมถึงระบบสัญญาณภาพรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ล้านบาทรองรับการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจจากจังหวัดต่างๆทั่วภาคใต้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอภิชาติสารบันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเปิดตัวโครงการศึกษาการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองตามแนวทางการเป็นเมืองสร้างสรรค์ผ่านการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อยกระดับไปสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารภายใต้แนวคิดพหุวัฒนธรรมในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนื่องจากจังหวัดสงขลาเป็นแหล่งวัตถุดิบที่อุดมสมบูรณ์มีสภาพแวดล้อมทางทะเลที่หลากหลายและยังมีชุมชนที่เข้มแข็งในการดูแลทรัพยากรและวัตถุดิบทางธรรมชาติ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คึกคักกับเทศกาลของดีเกาะยอระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการนำงานเทศกาลของดีเกาะยอและงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นเขากุดมารวมกันทำให้งานยิ่งใหญ่มากขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวรู้จักเกาะยอนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนในตำบลเกาะยอด้วย สิบหก พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา สนธิกำลังฝ่ายปกครอง ทหารและปปส ปล่อยแถวระดมกวาดล้าง ปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติด ตามยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อย ในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อลดปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน พร้อมขอความร่วมมือทุกภาคส่วน ในการร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลป้องปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการกระทำความผิดในทุกรูปแบบ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ตำบลท่าม่วง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา มอบบ้านและวัสดุตามโครงการ ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ให้แก่ครัวเรือนยากจนและด้อยโอกาส เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคงและเข้มแข็ง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนชาวจังหวัดสงขลาและพื้นที่ใกล้เคียง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และวางพวงมาลัยดอกไม้ หน้าอนุสาวรีย์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ เนื่องในงานวันเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ที่ได้สร้างสรรค์ไว้ในแผ่นดินอย่างอเนกอนันต์ มาต่อกันที่การจัดแข่งขันฟุตบอลสงขลาคัพครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนใน สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา ได้ออกกำลังกายโดยการเล่นกีฬาฟุตบอล พัฒนาความสามารถด้านกีฬา สร้างความรักความสามัคคีให้คนในพื้นที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกสนานไปกับขบวนพาเหรด และพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา อบต.ตลิ่งชันเกมครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งส่งเสริมให้เด็กเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ห่างไกลยาเสพติด โดยมีนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อการกุศล สมิลาบีดรัน สองพันยี่สิบสี่ วิ่งชมเส้นทางธรรมชาติ นำรายได้สมทบทุนมูลนิธิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ และโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครสงขลา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามอบเงินต่อยอดกองทุนแม่ของแผ่นดิน และมอบเงินกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้าน ชุมชนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ให้เป็นทุนตั้งต้น และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สำหรับกิจกรรมป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมทำบุญพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปประจำอำเภอสะเดา เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ทางศาสนาอิสลาม ยังมีพิธีดูอาขอพร ตามหลักศาสนาเพื่อสันติสุขในพื้นที่ด้วย วันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำพุทธศาสนิกชนชาวสงขลาร่วมฟังเทศน์สวดมนต์และเวียนเทียนเพื่อสืบสานประเพณีและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ นอกจากนี้องค์การสหประชาชาติยังได้รับรองข้อมติให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกด้วย ส่งท้ายพฤษภาคมด้วยบรรยากาศการส่งผู้แสวงบุญไปประกอบพิธีฮัจญ์ณราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งสี่สี่ห้า โดยเที่ยวบินแรกมีผู้เดินทางจำนวน สองร้อยเก้าสิบ คน เดินทางโดยสายการบินไทย เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดศูนย์ศูนย์ ออกเดินทางจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ไปยังท่าอากาศยานมาดีนะประเทศซาอุดีอาระเบีย ท่ามกลางญาติพี่น้องที่มารอส่งและให้กำลังใจ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปโดยสวัสดิภาพ สามารถประกอบศาสนกิจได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ประเทศไทยมีผู้ลงทะเบียนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ณ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน โดยเดินทางผ่านท่าอากาศยานหาดใหญ่มากที่สุดถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน รวมเที่ยวบินขาไปและขากลับจำนวน ยี่สิบแปด เที่ยวบิน